ครับ สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในแอป Thai Chess Duel นะครับ มาพบกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ ผู้ที่มีเรตติ้งครับ 1,200 กว่าๆนะครับ ก็ ไก่เก้าฟ้าก็เป็นตอนนี้ก็เป็น ID ใหม่นะครับ ก็ กำลัง ทำแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจะสู้เปิดเป็นม้ายงขวาแน่ๆนะครับจันเบี้ยขึ้นไปนะครับ ม้าตัวขวามาแล้วเม็ดขึ้นไปรับนะครับ เปิดเบี้ยตำแหน่งนี้ก็ กิน ไปเลยนะครับ จังหวะนี้กินตัดเข้าไปก่อนนะครับเบี้ยชอช้างนะครับชอช้าง5ขึ้นไปครับ เบี้ยทางด้านปีกซ้ายนะครับ เม็ดขึ้นมานะครับ จังหวะนี้เสริมม้าครับ เป็นม้าเทียมเต็มตัวนะครับหุบเรือครับ หุบเรือมาหนึ่งตานะครับจะส่งเบี้ยริมขึ้นไปนะครับ ขึ้นขุนมาแล้วส่งเบี้ยริมขึ้นไปครับ ต่อไปสีขาวเดินโคนนะครับก็ปักไล่ม้าขึ้นไปครับ ไล่ม้าขึ้นไปม้าจะหนีกับเราหรือเปล่าหรือว่าจะกินก่อนนะครับ มาดูกันนะครับ ถอยม้านะครับถอยมาจังหวะนี้ค้ำเบี้ยขึ้นไปก่อนนะครับ เบี้ยจอจาน5นะครับค้ำขึ้นไปนะครับ คือสกัดตามเม็ดครับเผื่อเขาจะไหลเม็ดไหลโคนไหลม้าขึ้นมาครับเบี้ยตำแหน่งนี้ม้าปรับเป็นม้าเทียมนะครับเสริมโคนขึ้นไปครับ สีขาวเป็นม้าเทียมม้าเทียมรูปนี้นะครับ ก็ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ก็ ต่อไปนะครับตาสีขาวเดินนะครับ แต้มต่อไปที่เราจะเดินนะครับก็เป็นเบี้ยนะครับเบี้ยขอไข่5นะครับ ของสีดำนะครับ เราก็มารอดูก่อนนะครับว่า สีขาวขึ้นเบี้ยขึ้นเบี้ย คอควายเบี้ย ขอไข่5ขึ้นไปรับเลยนะครับ เปิดเบี้ยขอไข่4ขึ้นมาเป็นเบี้ยคู่นะครับก็ เสริมนะครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ เสริมโคนขึ้นไปก่อนนะครับ ปูสามเบี้ยมากินตัดเข้าไปนะครับ ดูว่าเอาอะไรกินนะครับ ถ้าเอาม้ากินเราต้องถอยม้ามาผูกเบี้ยจุดอ่อนนะครับผูกโคนในตัวด้วยครับ จังหวะต่อไปตาสีขาวเดินนะครับ ก็ ไลน์นะครับของงานออฟฟิศนะครับ เข้าทีนะครับช่วงนี้เป็นวันศุกร์นะครับสุดสัปดาห์นะครับสุดสัปดาห์ก็ขึ้นขุนไปผูกเบี้ยจุดอ่อนก่อนนะครับ ก็มีเสียงรบกวนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โยกม้ามาริมกระดานตอนนี้จะทำอะไรเอ่ยนะครับ จังหวะนี้นะครับ ทิ่มริมดีกว่านะครับ ทิ่มริมเพื่อทำลายเบี้ยนะครับเบี้ยคู่ของสีขาวนะครับ เบี้ยคู่ริมนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่า สีขาวจะ แก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับ ต่อไปก็กินเข้ามาแล้วนะครับเรากินตัดไปเลยนะครับ เราไม่กินตอบ เบี้ยทางด้านปีกซ้ายนะครับกินตัดเข้าไปไล่ม้านะครับ ถามว่า สีขาวจะเอายังไงจะหนีม้าก่อนหรือเปล่านะครับ ถ้าหนีม้าก็อาจจะหงายเบี้ยนะครับ เสียงลายดังมากเลยนะครับ ตอนนี้เบาเสียงลายแล้วนะครับก็ เอาโคนนะครับปักไล่ม้านะครับ ให้ม้ากินเบี้ยหงายไปนะครับ ปักไล่ม้านะครับ ให้ม้ากินเบี้ยหงายแล้วเรากินเบี้ยไล่ม้าอีกทีได้จังหวะทีเดินนะครับ เอาเรือกินไล่ม้านะครับตอนนี้คลองสุเอตของเรานะครับ คลองยอคลองกอไก่นะครับเราเป็นของเราเรียบร้อยแล้วกดไปหนึ่งทีนะครับ จังหวะนี้นะครับ กดครับ นะครับ สีขาวจะหลบหรือเปล่านะครับ สีขาวไม่หลบนะครับแต่ขยับขุนเข้ามานะครับ เสริมนะครับ ตัวนี้ต้องเสริมม้าตัวล่างนะครับตอนนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับ เสริมขึ้นไปครับนะครับ แทงไล่เม็ด แทงไล่เม็ดกินครับกินเข้าไปเลยนะครับ ถ้าเอาเรือกินเราก็จะเอาเรือกินเป็นเบี้ยแตกไปแล้วนะครับเอาโคนปักไล่เข้าไปครับ เรือจะกลับหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันต่อเรือกลับไปแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้เรายังไม่กินนะครับเบี้ย ที่หน้าโคนเรากินเมื่อไหร่ก็ได้ น่าจะระเบิดนะครับระเบิดแต้มขึ้นไปเลยนะครับ เบี้ยงองู5นะครับ งองู6มางู5นะครับ ครับ ระเบิดขึ้นไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าสีขาวกินนะครับเราก็จะเป็นเบี้ยคู่นะโอ้โหสีขาว ไม่สนนะครับโยนเม็ดมาให้เบี้ยกินนะครับ เพื่อจะเอาเบี้ยคู่เหมือนกันนะครับ นี่เราก็ไม่กินนะครับ จังหวะนี้เนี่ย เราม้าไปตีรุกเลยไหมโยนให้โคนกินนะครับ ตัวโคนสีขาวตัวนี้เป็นตัวป้องกันนะครับเป็นตัวป้องกันเป็นอุปสรรคของเรานะครับใช้โคนกินนะครับ ทีนี้โคนก็มายืนอยู่ หน้าขุนแล้วนะครับ ตอนนี้ม้าสีขาว เริ่มมีปัญหานะครับ เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับก็ จะมีม้านะครับเสริมไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เรามาดูอ้าวเอาเรือมากดประกบคู่นะครับหลบนะครับหลบไปทางขวา เฉียงเฉียงนะครับ หลบไปอยู่หน้าม้าของสีดำนะครับผูกเบี้ยในตัวโดนกินตัดกินมากินกลับนะครับไม่โกงนะครับไม่โกงนะครับ จังหวะต่อไปนะครับ สีขาวหลบขุนนะครับเปิดให้เรือส่องนะครับ จังหวะนี้ดำนะครับ ดำคนขึ้นไปตรงๆเนี่ย นะครับ ดำคนขึ้นไปครับ ถ้าขุนขาวติดเรือนะครับเราจะเอาเรือไปซ้อนนะครับ แล้วก็รอกินม้าลุกจนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อ้าวจังหวะนี้นะครับเราเรือลุกจนนะครับ ก็ชนะไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ